สวัสดีท่านอาจารย์ดร.โรจน์ พระอริยบุคคลทุกรูปทุกนามและญาติโยมผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านขอเจริญพร อาตมาพระโชคไพศาลบุญรักษ์รหัสพระอริยบุคคลคือ 67-09-022 เข้ากลุ่มย่อยวันที่ 13 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 อาตมาโชคดีมากๆที่ได้รู้จักห้องฝึกพระเพื่อเป็นพระแท้ก่อนหน้านี้ฝึกปฏิบัติ ตามแนวของท่านพระอาจารย์ต่างๆมา8 ปี จิตยังไม่สามารถก้าวหน้าไปถึงไหนเลย ยังไม่มีกำลังของจิตคือจิตยังหนักกายก็หนักยังไม่โล่ง ไม่โปร่งไม่สบายกาย วิบากกรรมในอดีตมาให้ผลมาก จิตไม่สามารถก้าวหน้าได้เลยเกิดความท้อแท้ มองไม่เห็น ทางพระนิพพานได้เลย มาวันหนึ่งอาจารย์โยมวิทยวัฒน์ชินวัน ได้มาแนะนำให้อาตมาท่านบอกว่า ให้พระอาจารย์เล็กบรรลุโสดาบันเป็นที่เริ่ม วิบากกรรมที่เขาเบียดเบียนมาจะได้ลดลง ท่านบอกให้สมัครตามลิงก์ที่ส่งให้ เข้ากลุ่มมาแล้วจึงได้วางความรู้ความจำทั้งหมดลง คือรู้จำไม่ได้รู้แจ้งนี่อันนี้ไม่ได้เรื่อง หนีนรกไม่พ้นจริงๆฟังตามพระอาจารย์ที่สอน และปฏิบัติตามไปด้วย จิต เบากายเบา จึงมีกำลังใจมากขึ้นในการปฏิบัติ ส่งการบ้านทุกๆวันวันละ1 ครั้ง ท่านพระอาจารย์ที่สอนท่านรู้วาระจิตของเรา ท่านจะสะกิดตรงที่เราติดอยู่ทำให้วางอารมณ์ของจิตได้เร็ว จับภาพพระแบบสบายสบายไม่เพ่งอารมณ์ ชิวๆแบบธรรมชาติ จับภาพพระสมเด็จองค์ปฐมไว้ตรงกลางระหว่างอก ระลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ ให้จิตเรายอมรับนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆ เมื่อจิตเรายอมรับอย่างนอบน้อมจิตของเราก็อ่อนโยน จิตเบากายเบาเกิดความเอิบอิ่มทำให้มากทุกอิริยาบถ เจริญให้มากทำให้มากจิตเกิดความชินในการจับภาพพระ จิตอยู่กับพระความดีของพระ กิเลสก็ไม่เกิดนิวรณ์ห้า ก็ไม่มีศีล ก็บริสุทธิ์ อธิษฐานขอพรพระ สังเกตพลังบารมีของพระแผ่ซาบซ่านเข้ามาที่จิตที่ใจ จิตเกิดพลังมีกำลังใจเต็ม คุยกับพระอาจารย์ที่สอนทางโทรศัพท์ท่านก็คอยช่วยปรับอารมณ์เรา ท่านบอกว่าองค์หลวงพ่อฤๅษี ลิงดำมาสงเคราะห์เราแล้วนะตอนนี้ จิตเราก็เกิดปิติมีกำลังใจเพิ่มขึ้นอีกทำให้เข้าใจเรื่องบารมีคือ กำลังใจของคนเรานี่ปกติกำลังใจน้อยประมาณ 10-50% เป็นอย่างมากแล้ว นอกนั้นเป็นพลังบารมีของพระองค์ที่ท่านมาช่วยเกื้อหนุนเรา ทำให้เราท่านทั้งหลายปฏิบัติในการจับภาพพระหรือพุทธานุสติจึงสำเร็จได้เร็ว จิตพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง จิตก็วางในร่างกายไม่สนใจในความเจ็บความตาย จิตจับพระนิพพานมุ่งตรงต่อพระนิพพานอย่างเดียวเลย พระอาจารย์ในห้องปฏิบัติ ท่านแจ้งมาว่าได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะวันที่ 4 กันยายน 2567 และสัมภาษณ์วันที่ 7 กันยายน 2567 ใช้เวลา 22 วัน สังเกตจิต หลังจากที่ได้รับการสัมภาษณ์แล้ว จิตมีความเอิบอิ่ม เบาละมุนอยู่ภายใน จะอยู่ในอิริยาบถใดใดก็สบาย จิตเย็นมีความสุข มีความตั้งมั่นตรงต่อพระนิพพาน ก็จะขอปฏิบัติให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป จะได้ไม่หลงไปกับภาคมาร ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์โยมวิทยวัฒน์จินตวันเป็นอย่างสูง ที่แนะนำทำให้พบทางแห่งพระนิพพาน ขอขอบพระคุณพระอาจารย์นรินทร์มาวุตโตเป็นพระอาจารย์ผู้สอนที่มีปัญญามากสอนสั้นๆเข้าใจง่าย ขอขอบพระคุณพระอาจารย์สุขินสุปฏิทิโตหรือพระอาจารย์ต้อมเป็นพระพี่เลี้ยง ขอขอบพระคุณพระอริยะทุกรูปทุกนามที่ให้กำลังใจกันในห้องปฏิบัติ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ดร.โรจน์ผู้มีเมตตาจิตสูงที่ได้เป็นประธานตั้งกลุ่มห้องต่างๆขึ้นมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมจริงๆ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง รักและเคารพท่านจริงๆ เจริญพรสาธุ